คนเฮาถ้าผ่านกระบวนการทุกข์ มันจะมีเป็นคนที่มีคุณภาพ แต่ถ้าเฮาได้ตามใจเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมือหนึ่งเมื่อเฮาไปฮอด ลักษณะของลิงเลี้ยง คนหักเอาไว้หลังคนสั่งเอาไว้หน้า มั่วเมาเล่นหลงกลปานหนังแขนขอบฟ้าเป็นสีแดงบ่ไปบ่ถึงฝั่งฝุ่นขี้ตมจ่อยอยู่เดินทาง สารวินสารวนจนแตกจังหันมาแนมหาเจ้าหาหมอ จังย่อมยกนิ้วมือขึ้นใส่หัว จังละสัวเข้าวัดจำศีลจังได้ยินธรรมะลองหูสองเดือน อยู่แต่เฮือนได้ยินแต่เสียงของตู้ลำโพงอัดหูเบิดมือเสาคำบ่หูยินเสียงศีลบ่ได้ยินเสียงธรรมเฮ็ดให้ใจรุ่มร้อน นอนแข็งขุ่นเครื่อง หูแต่เรื่องสิได้ม่วนกับเกียร ลืมหอดศีลเคยหลักหลับมานานแล้ว ใจ โยมบ่ขาบ่ว่าสังเกตเด้อ ทุกมือคน ฉลาดเด้อ
ยายมาส่งไปให้ยายปูแน่เด้อมันสิ
โกงการตลาด หัวคนที่คนบอกให้ยิ่งโกงสาร คอร์รัปชัน เหตุให้เกิดขึ้นเหตุให้ถึงขนาดว่ามีเงินอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสามล้าน ฝากอยู่ธนาคาร พันละแสนต่อเดือน มั่วเมาเล่นหลงกลปาน หมู่เฮาบางคนสารวินสารวนจนแก่ เพิ่นชวนไปนั่งสมาธิเดินจงกรมเพิ่นบวชให้เป็นผลาเป็นอานิสงส์ แต่ว่าไปบ่รอดบ่เสีย เราทำมาเบิ่งคนที่ถือของก็เขียนทางกลาง สองขานี่นะนั่งถูกลูกผมขนขอให้เด้อคนมันจะเสร็จ โอ้ที่มีหูดังนี่ มันนี่โยมไหวคนจะคนแล้วมัน ใส่ใส่นอกผู้ไหวผู้ไหวสวัสดีค่ะ อยากไหว ไม่บอกตีนั่นน่ะเนี่ย คือ เพราะบุญทั้งนั้นนะ คนบางคนมีบุญจะมาเกิดไปปฏิสนธิในท้องของครรภ์ของแม่ แม่กินยาขาดตาย เพราะฉะนั้นโยมจะต้องอย่าถิ่มบุญเลย มัวเมาเหลี่ยมหลงกลป่านหยังแท้ คันชวนไปเดินจงกรมไปบ่ได้ ปวดขาขาบ่ดีเบาหวานสิขึ้นหดเข่าบ่ได้ เป็นเงาไปผ่านก็บ่ได้แล้วพวกคนคือเล่นไปเนาะ แท่งสนุกก็ทันพิษนิ่งเดียวมันก็บ่ลงมือเลย แต่เพิ่นตั้ง สมาธิตั้ง มัวเมาเหลี่ยมหลงกลป่านหยังแท้หูนี่ บางคนมันนี่ซักให้บ่ฟัง ได้ได้ จะลูกนี้ก็บ่ได้เพราะ ว่าว่าว่าบ่ว่า โอ้ยพ่อพี่จะมันงานเศร้าบ่หลอดแต่ว่าไปเฮ็ดงาน พอถ้าเกิดนั่นเดี๋ยวมันจะมีสงมีสง เป็นนกมืออยู่นี่เนี่ยนกมือดีๆนี่เนี่ยที่แรกก็นกก็มุมอยู่ นกไปนกมาที่ตนสายก็บ่เป็น ทำนี่อาจจะบ่ได้คือใจเฮา แต่ เฮาจะบ่นบหาเลย เฮาจะนบหาบุญที่เฮาเคยใส่บาตร หยาดน้ำสร้างคุณงามความดีให้ความสงเคราะห์แก่ผู้อื่น อย่าเป็นคนขี้ลายคือบุรุษคนหนึ่งเด้อ บุรุษคนหนึ่งแก สร้าง ดำเนินชีวิตอยู่จังซี่ล่ะ มื้อหนึ่งแกไปกระทำความผิดแกตายมื้ออื่นนี่ ข้อยบ่เคยใส่ใจเจ้าเลย เจ้าคือเฮ็ดจังได เราจะตายตามท่านไปด้วย บุรุษผู้นี้ดำเนินชีวิตมาผิดตลอดชีวิตเลย ภรรยาคนที่หนึ่งที่ดูแลทนุถนอมเป็นอย่างดี คือกาย ทุกคนนั่งอยู่นี่ดูแลร่างกายมาเบิดเลย หนังนี่ ร่างกายของเขามีซี่โครงมีกระดูก มีเนื้อ เป็นปอด มีเอ็น หัวจักอยู่บ่สลิงนี่ อันหลอดน้อยๆนั่นแหมคันอยากฮู้ไปเบิ่งอยู่ปั๊มปตทเด้อมองห้องน้ำผู้หญิง คันเพิ่นย่างไปเพิ่นก็ง่วงเบิ่งกระจกบานใหญ่ๆนั่นบิดบิดหน้าบิดหลังอยู่คันใดสลิงอีกหมุนออกมาแล้วท่าปากคนนี้โอ้ยเบหน้าเบหลังคือจัง หนึ่งในจักรวาลพุ่นล่ะ ดูแลทนุถนอมเป็นอย่างดีเป็นตุ่มก็หามายามาใส่เป็นสิวก็หามาใส่ ผิวหนังทุกอย่างเบิดบ่แม่นน้อยเด้ดูแลภายนอกนะ ภายในมีตับเป็นโรคตับมีไตเป็นโรคไตมีปอดเป็นโรคปอดมีตาเป็นโรคตามีจมูกเป็นโรคจมูก เขาบ่เคยเข้าใจเลย แต่ถ้าบอกว่าเจ้าเป็นมะเร็งตับแล้วเด้อบัด ขายทรัพย์สมบัติรักษาเลย ขาย